เพราะเราเชื่อว่าผลิตภัณฑ์ที่ดีต้องมาจากมาตรฐานและความใส่ใจ เราพิถีพิถันในการคัดสรรวัตถุดิบ นำเข้าจากแหล่งผลิตที่น่าเชื่อถือ ปราศจากสารอันตราย เพื่อให้ได้มาซึ่งผลิตภัณฑ์ที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพ คิดค้น วิจัย พัฒนา และตรวจสอบคุณภาพของผลิตภัณฑ์ โดยทำการทดสอบในสภาพจริง และปรับปรุงแก้ไขจนกว่าจะได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ ให้ตรงกับความต้องการของลูกค้า จากทีมงานผู้เชี่ยวชาญ Research and Development สร้างสรรค์ New Product ด้วยนวัตกรรมและเครื่องมือที่ทันสมัย บริการออกแบบบรรจุภัณฑ์โลโก้บริษัท และแบรนด์สินค้าเพื่อสร้างลักษณะเฉพาะและทิศทางของแบรนด์ให้เป็นที่น่าจดจำให้คำปรึกษาเรื่องสินค้ารวมไปถึงการขึ้นทะเบียนอาหารและยา เพื่อให้ผู้บริโภคมั่นใจปลอดภัยในคุณภาพของผลิตภัณฑ์ ทุกขั้นตอนของกระบวนการผลิตการันตีภายใต้มาตรฐาน GMP จากประสบการณ์มากกว่า 15 ปี เราผลิตด้วยเครื่องจักรและเทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อให้ผลผลิตได้มาตรฐาน เป็นการเพิ่มคุณค่าและคุณภาพของผลิตภัณฑ์ เราสามารถรองรับการผลิตสินค้าที่หลากหลาย ด้วยประสิทธิภาพและความปลอดภัยในทุกขั้นตอนการผลิตภายใต้มาตรฐานสากล จัดเก็บตัวอย่างสินค้าในห้อง stabilize เพื่อทดสอบความคงตัวหลังการผลิต บริการจัดเก็บสินค้า ก่อนส่งมอบให้ถึงมือลูกค้า Roy Consumer Products รับผลิตสินค้า OEM ODM สร้างแบรนด์ให้กับลูกค้ามากกว่า 300 แบรนด์ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ช่วยดูแลสุขภาพผิว ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด ผลิตภัณฑ์สำหรับเด็ก และเครื่องสำอางแบบครบวงจร One Stop Service Make Success Create Your Brand with Roy.